สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนเจ้าสายพาน ตัวไดชาร์จ คอมแอร์ของ vios นะครับผม ปี 2013 นะครับผม สายพานยืดสายพานหย่อนทำให้เกิดเสียงดังจี๊ดๆนะครับผมเวลาเราสตาร์ทเครื่องจะส่งผลให้พวงมาลัย power ออกหนักๆนะครับผมแล้วก็แอร์จะเย็นน้อยกว่าปกตินะครับผมเพราะว่าตัวสายพานนี้มันใช้คู่กับตัวไดชาร์จนะครับผมแล้วก็ไปพ่วงกับตัวคอมแอร์นะครับผมเลยส่งผลให้แอร์จะไม่ค่อยเย็นกับพวงมาลัย power จะออกหนักๆนะครับผม
1240 นะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผมคือบล็อก เนี่ยครับผมหาด้ามยาวๆเนี่ยครับผม จะช่วยผ่อนแรงได้นะครับผม เวลาเราไข จะใช้ลูกบล็อกเบอร์12กับเบอร์14นะครับผม ใช้2เบอร์นะครับเบอร์12กับเบอร์14นะครับผม เดี๋ยวจะมาเริ่มทำการถอดกันเลยนะครับผมอันดับแรกเพื่อนๆอย่าลืม mark นะครับผม mark ตำแหน่ง ของสายพานนั้นเก่าไว้ก่อนนะครับเราจะได้ดึงสายพานได้เท่าเดิมกับที่ศูนย์เขาตั้งมาให้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเคยดึงสายพานหรือว่าตั้งสายพานมาแล้วเราต้องเอารอย mark อันเก่าเป็นเกณฑ์นะครับผม แล้วก็เบอร์14นะครับผม เดี๋ยวมาลูกบล็อกเบอร์12เบอร์14ถ้าให้ดีต้องมีตัวแกนยาวด้วยนะครับผม ใช้ตัวแกนยาว แล้วก็คลายตัวนี้อย่าลืม mark นะครับผม mark ไว้ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็คลายตัวนี้นะครับผมจะใช้เบอร์12ตัวล่างตัวนี้ตัวนะครับผมเบอร์14จะคลาย2ตัวนะครับผมเบอร์14จะอยู่ตัวนี้ ข้างล่างจะใช้เบอร์14นะครับผมหาด้ามจับที่ยาวๆนะครับผมถ้าไม่มีใช้แหวนแล้วเราก็ใช้ แป๊บเสียบเข้าไปนะครับผม อันนี้จะคลายเบอร์14ก่อนนะครับผม หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับผมเป็นการคลายออก ต้องใช้กระแทกอย่างนี้นะครับผมมันแน่น นะครับผม ระวังหัวรูดนะครับ ดูบล็อกให้แน่นนะครับผม ให้บล็อกเข้าให้สนิทนะครับผมลูกบล็อก ถ้าคลายได้แล้วเราใช้แหวนประแจแหวนคลายอีกทีก็ได้ครับผมเพราะบล็อกมันยาวมันเข้าไม่ได้ อันนี้จะใช้ลูกบล็อกเบอร์12ก่อน หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ เป็นการคลาย ถ้ามันแน่นเราใช้มือกระแทกกระแทกนะครับผมอันเนี้ย คลายออกแล้วอย่าลืม mark นะครับผม เราต้องดันในตัวไดชาร์จนี่ให้ไปสายพานจะได้หย่อนเราจะได้เอาออกได้นะครับ เอาเบอร์14ขายไว้แค่นี้ก็พอครับ ไม่ต้องให้หมด ขายหลวมหน่อยเดียว นะครับผมใช้ประแจแหวนเบอร์14คลายอีกที พอบล็อกเข้าไม่ถึง บล็อกเข้าได้แค่นั้นติด แน่นอยู่เนี่ย ใช้คลายเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องถอดมาหมด อันนี้เราก็จะดัน แล้วก็ดัน ดันเนี้ยนะครับผม มันก็จะขึ้นไปแล้ว เนี่ยนะครับผม เราก็ขยับสายพานออก เนี่ยนะครับผม เราก็จะปลดสายพานได้ เราก็จะขยับสายพานได้นะครับผม อันนี้มันต้องมาร์กไว้นะครับ คลายออกแล้วก็เลื่อนแล้วก็ดึงสายพานออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะออก แล้วก็ดูตำแหน่งด้วยนะครับผมตำแหน่งสายพาน เพราะมันต้อง ใส่ ไฟนะครับผม ดูใกล้ๆนะ ตำแหน่งที่สายพานมันวนนะครับผม เนี่ยนะครับผม เข้าไปตัวในสุด ไปคล้องกับตัวในนะครับ นี่นะครับผมตัวบนคล้องกับตัวใน สุดแล้วก็ลอดมาข้างใต้เนี่ยนะครับผม แล้วมาคล้องกับตัวล่าง มาไฟกับลูกนี้ อันนี้ก็จะค่อม เราก็ต้องคล้องลูกในก่อนนะครับผม ข้างในกับข้างล่าง แล้วก็มาไฟตัวนี้ ไฟตัวกลาง นะครับ ต้องซูมไม่ไกลหน่อยไม่งั้นไม่เห็น เห็นไม่หมด จะมีลูกล่างด้วย หยิบออก จำตำแหน่งด้วยนะครับผม มันจะไฟนี่เอาลอดออกมา แค่นี้ครับผมมันก็จะหลุด นี่นะครับ มันทำให้มีเสียงดังเวลาเราสตาร์ทนะครับผมสายพานเก่า ยืดแล้วนะครับผม
ทำให้สายพานมันฟรีนะครับผมทำให้เกิดเสียงดัง
เนี่ยนะครับผมเบอร์ที่ใช้ 4K CPK 124 1240นะครับผม CPK 1240เนี่ยครับผมมันออกยืด เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย วงมันใหญ่กว่าเก่านะครับ ของเก่า
จะส่งผลทำให้พวงมาลัยออกหนักๆนะครับผมกับตัว ระบบแอร์จะไม่ค่อยเย็นจะเย็นน้อยผิดปกตินะครับผม
ของเก่าเขาใส่ตัวหนังสือหันไปข้างนี้นะครับผม เราก็ใส่เหมือนของเก่าอะ ที่มาติดมากับศูนย์นะครับผมเขาจะเอาตัวหนังสือ หันไปข้างฝา เราคล้องไปเลยนะครับผม คล้องที่ลูกใน ใส่ลงไปข้างล่างให้สุดก่อน เห็นไหมเนี่ย ใส่ลงไปข้างล่างให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวลูกในตัวนี้นะครับผม ลูกในตัวนี้ โอ้ยร้อนนะเครื่องมันยังร้อนอยู่ เกี่ยวกับลูกในกับลูกล่าง ลูกล่างตัวนี้นะครับผม ข้างในให้ลงร่องนะครับ ถ่ายดู ข้างในให้ลงร่องแบบนี้นะครับผม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับผม ข้างในให้ลงร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผมกา ลูกล่างตัวนี้ของอย่างนี้ก่อนนะครับผมเอามืออีกมือจับไว้ กับลูกล่างตัวนี้นะครับผมให้มันลงร่อง เนี่ยครับผมให้มันลงร่องแบบนี้นะครับผมเอาลูกในกับลูกล่าง ลูกล่างตัวนอก ตัวนอกกับตัวในคล้องไว้ก่อนนะครับผม คล้องไว้ในลักษณะนี้แล้วเอามือดึงไว้ แล้วเดี๋ยวมันต้องลอด ค่อมมานะครับผม ตัวนี้จะอยู่ข้างบน ตัวนี้ลอดมาพาดอย่างนี้ พาดอย่างนี้นะครับ พาดในลักษณะนี้ คล้องกันหมดทั้ง3ลูก ตัวนี้แล้วก็ตัวในแล้วก็ตัวล่างสุด ตัวล่างสุดตัวนี้นะครับ เนี่ยให้เกี่ยวอย่างนี้ คล้องค่อมไว้อย่างเงี้ยแล้วมือนิ้วดึงไว้ก่อนนะครับผม เอานิ้วดึงไว้ ลูกล่าง คล้องให้หมดทั้ง3ลูกเลย แล้วเราเอาตัวนี้แตะไว้กดไว้ กดแล้วก็ดึงตัวล่างไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องมันยังร้อนอยู่อ่ะ นี่ครับผม อย่าให้มันหลุดนะครับ คล้องไว้อย่างนี้ แล้วจับไว้ลักษณะนี้แล้วก็ลอดลูกกลาง ให้มันลงร่องก่อน ทำถ้าเครื่องไม่ร้อนโอเค ลูกที่ยากคือลูกหลังสายพานเนี่ยครับผมมันจะขัด เสร็จเราได้แล้ว เนี่ยนะครับผมได้แล้ว ทีนี้เหลือแต่ดึง เนี่ยลูกที่ หลังสายพานตัวเนี้ยที่มาเราลอดอ่ะ มันจะลอดลำบาก เอามือจับไว้แล้วก็ อย่าให้สายพานมันวิ่ง ดึงมาให้สุดให้มันใกล้เคียงกับตัวหัวตัวเนี้ย ให้มันเข้าลงไปแล้วก็พยายามคล้องตัวนี้ก่อน ให้มันเป็นหลังสายพานแบบนี้ มันต้องเป็นหลังสายพานแบบนี้นะครับ อันนี้จะงัดตัวนี้ออกมานะครับผม ให้มาตรงตำแหน่งที่เรา mark เนี่ยนะครับผม งัดมาให้ถึงตรงตำแหน่งที่เรา mark นะครับ แล้วก็ดูร่องสายพาน เนี่ยนะครับผม มันต้องงัดมือหนึ่งแล้วก็ไขล็อกมือหนึ่ง เพราะสายพานใหม่มันจะตึงนะครับ ดูร่องให้มันลงร่องอีกทีนะครับผม ให้ร่องสายพานมันลงให้หมดนะครับ แล้วก็งัดแล้วใช้เบอร์12ล็อกไว้ก่อน เบอร์14ยังไม่สำคัญเพราะเบอร์14มันเป็นเหมือนกับฐาน ต้องงัดมาให้ถึง ตำแหน่งที่เรา mark นะครับ ต้องหาเหล็กสอดเข้าไปตรงเนี้ย แล้วก็งัด จะงัดได้ ใช้แหวนจะง่ายกว่านะเนี่ย หามุมที่มันสนิทแน่นๆนะครับ แล้วงัด ใช้ปากแก เบอร์ 12 ขันล็อกมันจะง่ายกว่า งัดให้ไปถึงตรงตำแหน่งนะครับผม เนี่ย ตรงตำแหน่งที่เรา mark เนี่ยครับผม ใช้หัวมันง่าย เข้าไปได้พอดีเลย เนี่ยออกแรงงัดได้เหลือเฟือเลย เนี่ยครับผมดูให้มันตรงขีด
น้องมินน้องมินได้เอารถเข็นน้องมา
เนี่ยถ้ามันตรงตำแหน่งที่เรา mark แล้วเราล็อกเลย แล้วเดี๋ยวใช้บล็อกล็อกอีกที เนี่ยนะครับผมมันตรงตำแหน่งแล้ว ใช้บล็อกเบอร์ 12ขันล็อกไปอีกที ตรงขีดตรงนี้นะครับผมอย่าลืมขีดตรงนี้กับตัวเหล็ก เอาตรงขีดนี้นะครับ ก็จะตึง แล้วก็ใช้เบอร์ 14ล็อกข้างล่าง ใช้แหวนไขไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้บล็อกล็อกอีกที
ก็รถเข็นมาก็เรื่องน้องมาน้องจะ
เพราะแหวนมันอัดได้ไม่แน่น อัดได้ไม่แน่นเหมือนบล็อก กระแทกไปอย่างนี้2ทีก็พอนะ ครับผมใช้เบอร์ 14ต้องใช้บล็อกอัดอีกทีใช้แหวนนำไปก่อนนะครับผม ได้เลย พอดีเลย เนี่ยกระแทกไปสักประมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ก็จะแน่นแล้ว ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคแล้วครับ ใช้ได้แล้วนะครับผม สายพานมันยืดนะครับผม ทำให้เกิดเสียงดังได้ อันนี้ของใหม่ เนี่ยนะครับ จุดที่สำคัญเลยคือตัวที่เรามาร์กเนี่ยนะครับผมเราต้องให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมเวลาเราใส่คืนนะครับ นิ่มเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ